สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Sunshiro Channel นะครับ วันนี้ Sunshiro จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โคคูนฟาร์ม ที่นี่มีกิจกรรมให้เด็กๆทำตั้งหลายอย่างแน่ มาดูวัฏจักรของตัวหนอนไหมนะครับ ดูสิครับ Sunshiro ไม่กลัวหนอนเลยครับ ชอบซะอีก และนี่เป็นการวางไข่ของหนอนไหมนะครับ ไหมนั้นเรามาทำเสื้อผ้านั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปนะครับ และนี่เรามาเก็บไข่เพื่อเอาไปทอดกินในตอนกลางวันนะครับ และที่นี่ยังมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ย้อมผ้าเองด้วยนะครับ ดูสิครับ Sunshiro ชอบมากเลย
ด้วย โอ้โห
มีกิจกรรมปลูกต้นไม้ ทำไข่เค็มด้วยนะครับ จากไข่เป็ด ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Channel ให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย เมื่อเรามาถึงโคคูนฟาร์มนะครับ ที่นี่เราก็จะเจออ่างน้ำครับ ซึ่งที่นี่เขาเลี้ยงเป็ดกับห่านกับหงส์นะครับ มีสัตว์หลายๆอย่างให้เราได้ดูนะครับ มีหนูมีกระต่ายด้วยนะครับ และนี่เป็นไก่นะครับ ไก่ที่หน้าตาแปลกๆนะครับ Sunshiro ไม่เคยเห็น จากนั้นเราก็มาเก็บไข่เพื่อเอาไปทอดกินกันนะครับ ในยามเที่ยง ที่นี่ให้เด็กๆได้ปรุงเองด้วยนะครับ เด็กๆชอบมากๆเลย
แบ่งปัน
หลังจากทานมื้อเที่ยงเสร็จแล้ว เราก็มาย้อมผ้ากันนะครับ นี่เด็กๆก็จะได้ย้อมผ้าเองกับมือเลยนะครับ อันนี้เป็นการเอาผ้าสีขาวมาแช่ในสารส้ม เพื่อให้สีมันติดนะครับ นี่ดู Sunshiro ชอบมากเลย เห็นหนังสติ๊กไหมครับ อันนั้นมันเป็นตัวรัดที่ทำให้เกิดลวดลายนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกสีกันว่าเราจะเอาสีไหน มีสีให้เลือกตั้งหลายสีแน่
แล้วตรงนี้สีม่วงค่ะ สีม่วงเอาไม้ฝานไปผสมสนิมเหล็กนะคะอ่ะจับลูกจับ จับแล้วค่อยๆปล่อยไปนะคะอ่ะปล่อยเลย โอเค เดี๋ยวนะคะ
จากนั้นก็ถึงคิวจัสมินกับปานฝันนะครับ เลือกสีของตัวเอง ดูสิครับ เด็กๆชอบมากๆเลย พอได้มาเสร็จปุ๊บ ก็เอามาล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำให้มันสีมันหลุดออกไปนะครับ ที่มันไม่ติด เมื่อล้างเสร็จแล้ว ก็มาแกะกัน มาดูกันว่า Sunshiro จะได้ลวดลายอันไหนครับ
แกะ สะบัดซิเป็นรูปอะไร
โชว์ให้ดูหน่อยสิ อีกนิดนึง
อ้า ว อ้าวมีน
เห็นหัวใจไหม
หัวใจ
ว้าว
กล่อง
ช่วยลงดูหน่อย
อาโชว์ให้คุณลุงดูหน่อย
โชว์ให้ดูหน่อย ให้
เอาลงนิดนึง
เห็นหน้าด้วย โอ้โห
มีไหนนายแบบนั้น
หลังจากเราย้อมผ้าเสร็จปุ๊บ เราก็มาทำเส้นด้ายจากตัวดักแด้ของไหมนั่นเองครับ ดูสิครับเหลืองๆนะมันคือตัวดักแด้ของตัวหนอนนะครับ แล้วเราก็มาดึงตัวดักแด้ของมันออกมาเป็นเส้นๆนี่เองครับ เพื่อมาทำเครื่องนุ่งห่มให้เราใส่นั่นเองครับ ตัวดำๆที่เห็นเมื่อกี้เป็นตัวดักแด้ของหนอนนะครับ ดูสิครับ เราดึงใยไหมออกมาจากตัวดักแด้นะครับ หลังจากเราได้เส้นด้ายจากใยไหมแล้วเราก็มาย้อมทำสีนะครับ ให้มันสวยงาม จากนั้นก็จะเอามาทอเป็นเครื่องนุ่งห่มให้เรานั่นเองนะครับ เส้นผ้าไหมเนี่ยแพงมากๆเลยนะครับ ดูนี่เป็นวิธีการทอนะครับ และนี่เป็นการพันด้ายเข้ากระสวยนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการทอนะครับ โอ้แต่ซันจิโร่สิชอบมากๆเลย ที่นี่เด็กๆจะได้เรียนรู้วัฏจักรของหนอนไหมตัวเป็นๆเลยนะครับ ที่โรงเลี้ยงไหมนั่นเอง มาดูกันว่าซันชิโร่จะชอบมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม อย่าจับแมลงนะคะ ถ้าจับแมลงไส้แตกเลย
นี่ไงหนอนมันอุ้มไหมแต่ลูกไม่ต้องจับมันแล้วลูก โอเค
มาดูตรงนี้
ไม่กัดลูก มันกินไหมลูก เออเออมันกินใบไม้ลูก
กินใบไม้ลูก น่ารักไหมลูก
ฮะ
ดูตรงตูดมันนะ มันกำลังออกไข่ เนี่ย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 มันกำลังวางไข่ ที่มันทำตูดตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอ่ะ มันกำลังวางไข่
ดูผีเสื้อไหมตัวนี้สิครับกำลังวางไข่เลย ตูดของมันที่มันดิ้นๆอยู่เนี่ยมันกำลังวางไข่ออกมานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นส่วนของดักแด้นะครับ มีดักแด้บางตัวที่มันตายไปแล้วนะครับ คุณป้าใจดีมากๆเลยอนุญาตให้ซันเอากลับบ้านได้หนึ่งชิ้น ดูกันซันจะเอาตัวไหนกลับบ้านนะครับ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ยังเป็นผีเสื้อยังไม่ออก ที่ที่ออกจะมีรูไงลูก อ่า
จากนั้นเด็กๆก็ได้มาทำกิจกรรมปลูกต้นไม้นั่นเองครับ เรื่องเลอะเนี่ยเด็กๆชอบมากเลย ดูสิครับ
เปลี่ยนแขนแขนขานะคะ แต่ไม่ต้องเอามือกดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมล็ดเออเดี๋ยวรากเขาจะไม่
นิ้วนิ้วนิ้ว โอเคยอดเยี่ยม อ่ะ
ให้มันเป็นรูเดียว
โอเคแล้วเนี่ยซัน จับ
หลังจากปลูกต้นไม้เสร็จ เราก็มาเลอะกันต่อด้วยการทำไข่เค็มจากดินสอพองนั่นเองครับ ดูสิครับ เริ่มแรกเราต้องละลายดินสอพองก่อนครับ ในลงไปในน้ำเกลือนะครับ จากนั้นเมื่อได้ที่เราก็เอาไข่เป็ดนะครับ ลงไปทำไข่เค็มนะครับ ดูสิครับ เด็กๆนี่ไม่หยุดเลยครับ
เราก็ไม่แต่เราไม่ใช่ข้างนี้เพราะว่าข้างนี้มันเจ็บ
อ่าใบอะไร
เมื่อคลุกไข่เป็ดได้ที่แล้ว เราก็เอาใบหม่อนที่เอาไว้เลี้ยงไหมเนี่ยครับ เอามาพันไข่เป็ดกลับบ้านนะครับ เอาไปเก็บไว้ประมาณสิบกว่าวัน เพื่อให้ไข่มันเค็มนะครับ และหลังจากนั้นเราถึงจะทานได้นะครับ
เอาไว้อย่าให้ใครตกนะซันอย่าให้ใครตกนะ
เหมือนห่มผ้าให้มันนะลูก
เออนั่นแหละ
เอาลูกเอาอีกลูกลูกเอาอีกใบหนึ่งพี่ให้ห่ออีกใบหนึ่งลูกพี่พี่เอาให้ห่ออีกใบหนึ่ง
ซันซันเอาอีกใบหนึ่งลูก ยกขึ้นมายกขึ้นมา
เออห่อเลยลูก เออ พับเลยลูก
หลังจากห่อด้วยใบหม่อนเสร็จแล้วครับ พี่ก็จะเอาบรรจุลงถุงให้นะครับ ให้เด็กๆเอาได้กลับบ้านไปลองทานที่บ้าน แต่ต้องรอให้ไข่มันได้ที่ก่อนนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ ชอบคลิปนี้ของ Sunshiro ไหมล่ะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับ ทั้งเพจ Facebook และ YouTube วันนี้ Sunshiro ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ